สวัสดีครับผมออฟจากช่องผู้พิชิตอุปสรรคนะครับวันนี้เรามาเจอกันในคลิป อี พี ที่สิบสามนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่เข้ามาดูและมาฟังกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับ คลิปนี้ หลังจากที่ผมคุยกับน้องผู้ชายเสร็จ ผมก็ ทำคลิปเลยนะครับ น้องเองก็น่าสงสารเหมือนกันนะครับแต่ก็อย่างว่า ถ้าเราเล่นพนันแล้วไม่เลิก ผลเสียมันก็จะตามมาเยอะนะครับ น้องคนนี้นะครับ อายุ สามสิบแปด ปี ทำงานอยู่ในนิคมอุตสาหกรรม โรจนะ ตรงนี้เองครับอยุธยา เล่นการพนันมา ห้า ปีนะครับ แล้วพนันที่น้องเล่นก็คือบาคาร่า แน่นอนนะครับความเสียหายก็ หมดเป็นล้านนี่แหละ น้องเคยเลิกพนันได้สูงสุดเนี่ยสี่เดือนนะครับ ในตอนนั้นก็คือให้คำมั่นสัญญากับแฟนมาโดยตลอด ว่าจะไม่เล่นแล้ว แต่พอเวลาว่างเยอะไปหาเพื่อน ก็เติมเข้าไปเล่นนะครับ ในตอนนั้นตัวเองคิดว่าตัวเองเล่นอย่างมีสตินะครับ คือเสียไม่เยอะ แล้วก็ไม่ได้มีพิรุธอะไรนะครับ แต่รอบหลังนี่ลงหนักนะครับ เติมเท่าไหร่ก็หมดเติมเท่าไหร่ก็หมด แล้วก็ไปกู้หนี้ยืมสินเขามาเล่นนะครับ บัตรเครดิตนะเคยปิดหมดแล้วครับสองใบทีนี้ก็เริ่มเอาใหม่นะครับ จนวงเงินเต็มทุกใบเลยนะครับเริ่มตัน แล้วก็ยังไม่พอนะครับ ไปกู้หนี้รายวันนะครับ แล้วเขาก็โทรทวงอ่ะก็เหมือนที่ผมพูดในคลิปหลายคลิปมาก นี่แหละครับมันเป็นชนวนเหตุที่ทำให้แฟนของน้องรู้แล้วก็ทะเลาะกันบ่อยมาก แฟนของน้องเขาก็บอกว่า หมด เงินหมดทอง จากผู้ชายคนนี้เนี่ยไม่ใช่น้อยเลยนะครับ บ้าน ก็เพิ่งส่งหมดนะครับ แต่ณตอนนี้ก็ต้องเอาบ้านไปจำนองกับธนาคารเพื่อมาใช้หนี้ให้แฟนตัวเองนะครับ ยังไม่พอก็ต้องขายทองที่ตัวเองมีอยู่นะครับ ไปปิดหนี้รายวันให้ คือครั้งล่าสุดก็เหมือนจะดีแล้วนะครับ พอผ่านไปอีก สองสาม วันไปเล่นใหม่อีก รอบนี้แฟน เลิกแล้วครับ เขาเก็บกระเป๋าหนีไปแล้ว เขายกบ้านให้เลย แล้วตัวเองก็ ไลน์มาหาผม ก็เสียใจนะครับ บอกว่าไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันมองไม่เห็นอนาคตแล้ว เพิ่งแต่งงานได้หนึ่งปีเองนะครับ ผมถามว่าบ้านเนี่ยเป็นชื่อใคร น้องเขาบอกว่าเป็นชื่อของแฟนผมนี่แหละ ผมก็พูดว่าแฟนเราก็ดีนะ ยอมเอาบ้านไปจำนองธนาคารแล้วมาใช้หนี้ให้เรา แล้วก็ยอมขายทองให้ น้องบอกว่าใช่พี่ เขาดีกับผมมากเลย แต่ทำไมผมถึงเลวจัง ผมก็บอกว่า เองยังมีความโลภอยู่เนี่ย ที่จริงสามสิบแปดมันน่าจะเลิกได้แล้ว เองก็หวนบ่อยมากเองก็น่าจะรู้นะ น้องก็บอกว่า ผมมองไม่เห็นอนาคตเลย แล้วแฟนผมไปไหนผมก็ไม่รู้ณตอนนี้เขาบล็อกเฟซบล็อกไลน์ผมทุกอย่าง แล้วน้องก็ถามว่า ถ้าเป็นเคสอย่างเงี้ยพี่ออฟเคยเจอไหม ผมก็พูดกับน้องตรงๆนะครับว่าเยอะแยะ แต่โดยมากถ้าเขาไปอย่างนี้โอกาสที่เขาจะกลับมาเนี่ย ยาก ตามเท่าที่พี่ เคยได้เจอมานะ แฟนก็เอาไปหมดนะครับทั้งวุฒิการศึกษา ทั้งของใช้จำเป็นทุกอย่างเอาไปหมด เหลือไว้เฟอร์นิจงเฟอร์นิเจอร์นะครับ เขาไม่ได้เอาไปเขายกให้เลย แล้วเขาก็เขียนจดหมาย สั้นๆโดยข้อความที่ว่า เลิกกันเถอะ เราคงอยู่กับเธอไม่มีอนาคตแล้ว ต่างคนต่างอยู่ดีกว่าเผื่ออะไรมันจะดีขึ้น น้องได้เห็นจดหมายนี่ ฟุบเลยนะครับ ผมเองก็พูดกับน้องว่านี่แหละ ไอการเล่นพนันแล้วไม่เลิกของเราอ่ะ เราต้องได้เจอความสูญเสียกับตัวจริงๆอ่ะ ถึงมันจะเลิกได้ณวันนี้แฟนของเราไปแล้วนะ พี่คิดว่าเขาไม่กลับมาแน่นอน เพราะมันไม่มีอนาคตเลย แล้วน้องก็เหมือนจะร้องไห้นะครับบอกว่าพี่พี่คิดว่าเขาไปจริงๆเหรอ ไม่เหลือหรอกครับ เขาช่วยเรามาหลายครั้งแล้วยังไงเขาก็ไป พี่มั่นใจ แต่พี่ก็ไม่ซ้ำเติมเราหรอก พี่เคยติดพนันมาก่อน มันก็ต้องสุดๆจริงๆมันก็ต้องรอให้ถึงวันนั้นจริงๆถึงเราจะเลิกได้ แล้วผมก็ถามว่าแฟนของเราเนี่ย เขาบอกเราหลายครั้งไหมให้เราเลิกพนัน น้องก็บอกว่าแทบทุกวัน เขาบอกตลอดเลยนะครับว่าคนที่โรงงานของเขาก็ติดสล็อตนี่แหละแล้วก็หนีหนี้หนีสินเข้าไป โดยไม่คิดเลยว่าจะเจอกับแฟนของตัวเอง คือในทุกครั้งเนี่ย ที่น้องคนนี้ไปสร้างหนี้สร้างสินน่ะ แฟนจะคอยเคลียร์ให้ตลอดนะครับ แต่อาจจะไม่เยอะ ห้าหกพันนี่แหละตามที่น้องเล่าให้ฟัง แต่คนเล่นพนันน่ะมันไม่มีเงินเคลียร์อยู่แล้ว น้องคนนี้ ถือว่าได้แฟนดีมากนะครับ แต่ยังว่าแหละ คนเล่นพนันน่ะ เวลาคนในครอบครัวบอก ก็จะไม่ค่อยฟังหรอก มันต้องเจอเรื่องสูญเสียจริงๆณวันนี้มันสูญเสียแล้วเห็นไหม แฟนหนีไปแล้วนะครับ แล้วผมก็พูดกับน้องว่าถ้าแฟนของเราไปมีคนใหม่ด้วยโอ้โหไอทิศเอ้ย พี่ไม่อยากจะพูดเลย เองอะแทบเป็นบ้าเลยนะ น้องก็บอกว่าแค่นี้ผมก็จะบ้าแล้วพี่ ผมไม่อยากทำอะไรเลย ผมเองก็พูดว่านั่นแหละ สุดท้ายมันก็ต้องได้อยู่คนเดียว นี่คือจุดเปลี่ยนของชีวิตเลย เพิ่งแต่งงานมาได้หนึ่งปีแต่อาจจะอยู่กินด้วยกันมาห้าปี แต่ต้องมาเลิกรากันเพราะพนันออนไลน์ ผมเองก็พูดกับน้องว่าพี่มีความเชื่อมั่นว่าเขาไม่กลับมาแล้วเพราะเขาเอาของจำเป็นทุกอย่างไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นวุฒิการศึกษา ทะเบียนบ้านอะไรของเขาที่เคยเก็บไว้ด้วยกันเนี่ยเขาแยกออกไปหมดเลยนะครับ แล้วที่สำคัญน่ะน้องผู้หญิงคนนี้ก็โทรไปบอกแม่ของผู้ชายว่าเขาไปแล้ว แล้วเขาก็จะไม่กลับมาแล้วเขาขอโทษที่เขาทำตัวอย่างนี้ แต่เขาก็ยอมรับนะครับว่าสุดๆแล้ว เขาไม่อยากทนอยู่กับ คนที่ไม่รักอนาคต แล้วก็คนที่เล่นพนัน แต่ดูแล้วน้องผู้หญิงเขาก็ ทำถูกต้องแล้วแหละ พอน้องคนนี้มีเงินเท่าไหร่ก็เล่นจนหมด เงินเดือนของตัวเองไม่เคยเหลือไว้ให้แฟนเลย ผมเองก็พูดกับน้องว่าเราต้องยอมรับ ชะตากรรมแล้วนะ ความจริงมันก็คือความจริงครับ นับตั้งแต่นี้ต่อไป ความทุกข์อันใหญ่หลวงมันจะเข้ามาหาเองทันทีเลย ไอ้เรื่องบ้านน่ะ น้องเขาอาจจะไม่ส่งแล้วปล่อยยึดไปเลยก็ได้ เพราะหนี้สินของเองมันก็เยอะเหลือเกิน หรือไม่เขาอาจจะส่งเองหรือ หรือเขายังไหวอยู่นะ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นหนี้รายวัน หรือในระบบต่างๆที่ยังอยู่ในตอนนี้ เองก็ต้องจัดการเอง มันหนักแน่ พี่สามารถการันตีได้เลย ไหนจะเรื่องหัวใจอีก กินไม่ได้นอนไม่หลับแน่นอน น้องก็บอกว่าจริงๆพี่ผมคิดถึงเขาตลอดเลย ผมไม่รู้จะทำอย่างไร เมื่อก่อนเนี่ยเคยมีคนคุยณตอนนี้มองไปก็ว่างเปล่า ผมเองก็พูดกับน้องว่าต่อไปมันจะเป็นอย่างนี้ไปตลอดว่างเปล่าไปตลอด แล้วถ้าเองเจอรักครั้งใหม่อ่ะมันจะดีเหมือนรักครั้งแรกหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วน้องก็พูดว่าพี่อ๊อฟ ผมถึงกับเลิกเลยใช่ไหมเนี่ย มันก็แน่นอนอยู่แล้วยังไงมันก็เลิกไอ้ทิศ ผมพูดเท่านั้นแหละ คือผมพูดย้ำบ่อยมากว่ายังไงก็เลิก น้องร้องไห้ออกมา แล้วก็ยอมรับสารภาพจากลูกผู้ชายเลยว่ารักเขามากทำใจไม่ได้ อยากคิดสั้นไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อ ทำยังไงได้ล่ะครับ ผมเองก็ย้ำเตือนเสมอ ว่าอย่าไปเล่น มันเสียหาย มาก มันไม่ได้เดือดร้อนเฉพาะเราเพียงคนเดียว มันเดือดร้อนไปทั้งครอบครัวของเราด้วย แฟนของเราก็ทำงานกว่าจะได้เงินในแต่ละบาท เขาก็ต้องกินแบบอดๆอยากๆ เพื่อเก็บเงินมาใช้หนี้ให้เรา ทีนี้พอเขาเหนื่อย เขาก็มองไม่เห็นอนาคตนะครับ อย่าว่าที่ผมสอนน้องคนนี้เลย ทุกคนก็ลองคิดเอานะครับ ว่าผมพูดจริงหรือเปล่า อยู่ไปแบบไม่มีอนาคตแล้ว แล้วจะอยู่ไปทำไมนะครับ ทีนี้ล่ะ เห็นไหมที่ผมเคยพูดอ่ะ ถ้าเราเล่นแล้วไม่เลิก สุดท้ายเราต้องได้อยู่คนเดียว แล้วเป็นการอยู่คนเดียว แบบไม่มีอนาคตเลย เหมือนคนบ้าคนหนึ่งเลยนะครับ ติดการพนันก็ว่าหนักแล้ว ยังมาโดนเมียทิ้งอีก หัวเดียวกระเทียมลีบเลย รสชาติแห่งการติดพนัน รสชาติแห่งความสูญเสีย รสชาติแห่งการไม่เหลืออะไร แล้วอีกหลายๆรสชาติเนี่ย ผมเจอมาหมดแล้ว กว่าจะผ่านพ้นมันมาได้ เลือดตาผมแทบกระเด็นเลยนะครับ ผมยังจำ ความรู้สึกวันนั้นได้อย่างแม่นยำ แล้วไอ้ทิศคนนี้กำลังจะเป็นเหมือนผมนะครับ แต่ผมก็รู้สึกเสียดายแฟนของน้องนะครับ เขาเป็นแม่ศรีเรือนที่ดี ไม่เคยออกเที่ยว ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ ไม่มีการ สังสรรค์อะไรกับเพื่อนๆเท่าไหร่ หน้าที่การงานภายในบ้านดูแลหมด ผัวแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย แต่ติดพนันออนไลน์ ตามนั้นนะครับ ผู้หญิงที่ดี ถ้าไปอยู่ไหนกันแล้วแต่ ผมเชื่อว่าอีกไม่นานเกินรอยังไงเขาก็ต้องมีแฟนใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์แล้วก็ล้านเปอร์เซ็นต์ ถึงเขาไม่เจอด้วยตัวเองก็จะต้องมีเพื่อนผู้หญิงด้วยกันที่เขาแนะนำ ให้กับหนุ่มคนอื่นอย่างแน่นอนไอ้ทิศคนนี้ ได้ยินผมพูดก็พูดขึ้นมาว่าพี่ออฟผมไม่อยากให้เป็นอย่างนี้เลย ผมทำใจไม่ได้ถ้าเห็นเขาไปมีคนใหม่ ผมเองก็พูดกับน้องว่า ในอนาคต มันเป็นแน่นอนครับ ยังไงเขาก็มีคนใหม่ ยังไงเขาไม่กลับมาหาเราอย่างแน่นอนโอ้โหยิ่งแต่ร้องไห้เลยนะครับ ผมเองก็บอกว่าร้องมาให้หมดเลย ไม่เป็นไรหรอก มันต้องสูญเสียจริงๆไม่งั้นเองก็เลิกพนันไม่ได้หรอก นี่แหละ มันจะเป็นบทเรียนสอนใจให้เองไปตลอด และก็สิ่งนี้แหละมันจะทำให้เองเลิกพนันได้ แต่เรื่องที่ว่าแฟนเองจะกลับมาหรือไม่กลับมาน่ะพี่ไม่รู้แต่พี่ฟันธงได้เลยว่ายังไงแฟนเองก็ไม่กลับมาอย่างแน่นอน ผู้หญิงเขาอยู่กับใครก็แล้วแต่เขาก็ต้องคิดถึงอนาคต แต่ในเมื่อเขาคิดดีแล้ว เขาดูดีแล้ว ว่าถ้าเขาอยู่ต่อไปไม่มีอนาคต เขาก็ต้องไป เราจะอ้อนวอนเขาอย่างไรก็แล้วแต่ยังไงเขาก็จะไม่กลับมาเพราะมันหลายครั้งแล้ว แล้วผมเองก็ได้ให้คำแนะนำกับน้องนะครับ ก็คือไม่ให้น้องเศร้าโศกเสียใจนั่นแหละ ให้ยอมรับความเป็นจริงให้ได้ แล้วน้องก็วางสายไปนะครับ นี่แหละครับทุกคน ผมพูดจริงๆนะครับ การที่คนคนหนึ่งจะเลิกพนันได้ขาดมันก็ต้องเจอความสูญเสียกับตัวเองจริงๆ บางทีบางคนก็แลกด้วยชีวิต บางทีบางคนก็เลิกรากันกับแฟนเหมือนน้องคนนี้เห็นไหม เห็นไหมครับ มันจะต้องมีอะไรสักอย่างแหละ ที่จะเข้ามากระทบชีวิตของเราในตอนนั้นเลย สุดท้ายตัวเราก็ได้อยู่คนเดียว โลกโดดเดี่ยวผมเคยเจอมาแล้วนะครับทรมานมากทุกคนอย่าเป็นนะครับ ถ้าใครเป็นนี่จะถอนตัวเองออกมายากมากแล้วก็ต้องใช้เวลาหลายปี เชื่อผมเถอะถ้าเลิกได้ตั้งแต่วันนี้เลิกเลย ถ้าคุณไม่อยากเป็นเหมือนน้องคนนี้ แล้วก็ไม่อยากเป็นเหมือนผมในครั้งก่อน เลิกวันต่อวันให้ได้อย่าหวน คุมความประพฤติของตัวเองให้ได้คุม การกระทำของตัวเองให้ได้ สร้างวินัยให้กับตัวเองนะครับ อยู่กับปัจจุบันไม่ต้องไปคิดถึงอดีตและอนาคต ปล่อยมันไปตามสบายนะครับแล้วก็รักแฟนเราให้มากขึ้น อย่านะครับมันเป็นเรื่องจริงนะ ไม่ได้ล้อเล่นนะครับ ไม่ตลกเลยนะครับเรื่องพวกนี้ สุดท้ายนี้ผมก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ สู้ต่อไป เวลาจะเป็นเครื่องพาเราออกมาเองนะครับ ถ้าใครที่ ยังเลิกไม่ได้ก็เอาใจช่วยนะครับเดี๋ยวมันต้องผ่านไปได้ คนไหนที่เลิกได้สิบวันหรือหกสิบกว่าวันก็เอาใจช่วย ให้เลิกให้ได้ขาด คนไหนที่ยังคิดว่าเออ ยังหาเงินได้จาก การพนันอยู่ก็ พอแค่นี้เถอะครับ ถ้าคุณเล่นไปนานๆคุณก็ต้องเสียอย่างแน่นอน แล้วก็จุดสูงสุดก็อาจจะเสียครอบครัว แล้วก็เสียแฟนเหมือนน้องคนนี้ก็ได้นะครับผม โอเคนะครับหวังว่าทุกคนคงเข้าใจกันหมดแล้วนะครับผม งั้นผมก็ต้องขอจบคลิป อี พี ที่สิบสามไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสวัสดีครับ